โอเคน้องใหม่แม่หยัว key message ที่เราต้องการสื่อสารกับคนดูมันคือเรื่องอะไร
ค่ะก็เรื่องแม่หยัวเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องของท้าวศรีสุดาจันทร์ค่ะก็ เป็นการเล่าจากมุมมองแล้วก็เหมือนขยายในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องราวของท้าวศรีสุดาจันทร์ด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเหมือนคนอาจจะรู้จัก ท่านอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าเป็นแบบเอ่อเขาเรียกว่าเป็น ผู้หญิงคนแรกที่เป็นที่ขึ้นครองราชย์อะไรเงี้ยค่ะก็วันนี้ก็จะมาแบบ spin off ทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วเรามาดูมุมมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นผ่านทางแม่หยัวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ซึ่งอ่าใหม่ฟิล์มก็คือถือว่าเป็น dream cast ที่หลายคนคาดหวังว่าวันหนึ่งจะได้มาเจอกันแล้วโอ้วันนี้ dream come true ความฝันเป็นจริง
โอ้สาธุครับ
อ่าฟิล์มรู้สึกยังไงบ้างที่แบบ
ดีใจครับ ติดตามผลงานมานาน ก็เก่งแล้วก็สวยสวยสมคำล่ำลือ
ถามวิในวินาทีแรกที่เห็นใหม่แต่งองค์ทรงเครื่องเลยอะเห็นแล้วตะลึงนะ
สวยมากสวยแบบ สวยตาแตกเลยอะ
อืม
เออขอบคุณมากฟิล์ม
นี่พูดจริงนี่พูดจริงแบบ
แต่เราใหม่เห็นฟิล์มใหม่ก็ตาแตกเหมือนกันเพราะใหม่ใหม่ชมทั้งทั้งวันเลยอ่ะแบบ เขาเป็นเขาเป็นพราหมณ์ใช่ป่ะ
อ่า
หล่อมากเป็นแบบดูแขกแบบหล่อแบบ
โดยเฉพาะซีนซีนที่
สาธุครับ
เออหล่อจริงหล่อจริง
เดินขึ้นจากน้ำใช่ไหมซีนนั้นแบบ
คือเราเราไปถ่าย teaser กันแล้วใหม่ไม่ได้เห็นที่ขึ้นจากน้ำหรอกแต่ว่าเห็นตั้งแต่
อ่า
fitting เห็นทุกอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ ไม่เคยเห็นฟิล์ม look เนี้ย
อ่า
ไม่มีใครจำได้ว่าคือผม
เออแล้วมันดีมากมันแบบ
อืม
เออดีอะค่ะเพราะว่ามันต้องเป็นในเรื่องมันจะมีเชื้อเหมือนแขกขาวอะไรเงี้ยแล้วเราก็
อ่า
เราก็อยากรู้ว่าพระเอกคือใครอะไรเงี้ยพอบอกเป็นฟิล์มแล้วฟิล์มมาแต่งตัวแล้วแบบ เขาฟิตหุ่นด้วยนะ
อ่า
เออ
ซึ่ง
ไกลครับ
เป็นพีเรียดขนาดเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องแรกของฟิล์มใช่ไหมที่เล่นแบบพีเรียดย้อนไปถึงยุค
ใช่ครับ เป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่เล่น เล่นอะไรที่แบบย้อนไปขนาดนี้มาก่อน คือที่ผ่านมาไม่ไม่ได้เคยได้ย้อนไปกลับไปขนาดนี้ แล้วก็
จริงเหรอ
จริงๆ
อันแรกเลยเหรอ
นี่เป็นครั้งแรกคือคือแต่ก่อนอะเล่นพีเรียดแต่ว่าจะไม่ได้แบบย้อนไปถึงยุคอยุธยาขนาดนี้ ซึ่งก็ต้องทำการบ้านหนักไม่ว่าจะ
สนุกสนุกเลย
ไม่ว่าจะเรื่องทั้งบทแล้วก็ร่างกาย
มันจะมีคำพูดที่แบบ ที่ยากมากๆด้วยด้วยบทอะไรเงี้ยค่ะมันจะยากเพราะมันไม่ใช่คำในสมัย
อ่า
สมัยนี้
ปัจจุบันโอ้เดี๋ยวต้องหลุดแน่นอนแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
เอ <laughs> โอเค
อืม แล้วน้องอืมน้องไมค์ได้เรากระแสไวรัลของผ้าพับเป็ดนี่
ไม่ได้
คนรอบข้างหรืออะไรมีแบบใครมาให้สอน ให้สอนทำบ้างไหม
ที่จริงมันเป็นท่าที่ถ้าคนเล่นโยคะทำได้ค่ะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ทำได้ค่ะ
เหรอ
แล้วมีแบบเพื่อนๆแบบมาให้สอนทำหรือเขาทำกันได้เขายังไง
หลักๆกันนะ
มีค่ะก็ตอนที่จัด ปาร์ตี้ที่บ้านตอนปีใหม่ก็จับคุณมิวสุประสิทธิ์ทำเรียบร้อยทำจับ
อ่า
ทาพับเป็ด แล้วแล้วสภาพ
น้องๆสกายทุกคนทำทำให้หมดทำให้หมดเลย มีมีรูปเดี๋ยวเปิดให้ดู
ลูกหลานคุณมิว
แล้วแล้วใหม่เคยจะลองให้ฟิล์ม
อ๋อฟิล์มเขาต้องทำอยู่แล้วสิคะเขาเล่นเรื่องนี้
อ๋อ
เฮ้ยถ้าฟิล์มไม่ทำไม่ได้นะเราเป็นเจ้าของเรื่อง
หรอ เขาตอนติดต่อมาเขาไม่เห็นบอกว่าต้องทำท่านี้
เราใช่ มันเป็นสปิริตนักแสดงเราต้องทำชวนพี่ตุ้ยด้วย
ครับ ครับพี่ตุ้ยครับเรียนเชิญนะครับพูดกระดาษดีแล้ว
ใช่ เดี๋ยวพวกเราเตรียมตัวดูรูปเลยนะคะ
ถ้าพับเป็ดทั้งกองนะครับ
โอเค
อ่ะให้ฝากอ่าเรื่องนี้มันเพิ่ง teaser ก็คือฮาแล้วตอนถ่ายทำมันจะต้องเข้มข้นต้องอะไร
โห
อีกสาหัสเนาะเพราะด้วยเสื้อผ้าด้วย location อะไรอย่างเงี้ยอืม
ให้ฝากดีกว่าไหนๆก็มาเป็นตัวแทนของ
ฟิล์มเลยฟิล์ม
ไม่เราเลยเดี๋ยวก็เป็นไอ้นี่แล้ว
ได้ได้โอเคค่ะก็ได้
เราเป็น supporter เอา
โอ้น่ารักก็ก็
อ่า
ก็ขอฝากแม่หยัวด้วยแล้วกันค่ะเราเราเชื่อว่าตอนถ่ายทำมันจะค่อนข้างไม่ค่อนข้างเราเราเชื่อว่ามันจะหนักมากแต่พวกเราก็จะทำกันอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกๆคนมีความสุขกับละครเรื่องแม่หยัวแล้วก็ให้ลุ้นกันไปทุกตอนค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนคอยเชียร์แม่หยัวด้วยเชียร์นักแสดงทุกคนเชียร์ทีมงานด้วยเพราะว่า
ใช่
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ช่องวันตั้งใจมากๆแล้วก็ทุ่มทุกอย่างเนาะทั้งบุคลากรทั้งทั้งทุน
ก่อนทุกอย่างจริงๆ
ทุกอย่างค่ะแล้วเราก็รู้สึกได้ว่าพี่ๆเขาตั้งใจมากๆก็อยากให้ออกมาดีแล้วก็ถูกใจทุกคนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ